รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด คูโบต้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วรายงานตัวในเช้าวันที่ทุกคนมีความสุขแน่ๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
กระเป๋าอาจจะตุงมากกว่าเดิมนะคะแต่ยังไงค่อยๆใช้
<chuckles> ค่ะ ไม่แต่ของม้วยนะพอ
ฮะ ผ่านมาแล้วผ่านไป
<chuckles> ใช่ พอเที่ยงปุ๊บเอาหายเลย
แหมก็มาทำอาชีพเกษตรรับรองเราจะมีเงินใช้ตลอดเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
พูดถึงอาชีพเกษตรจริงๆแล้วข่าวสารด้านการเกษตรก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราก้าวทันข่าว มีอะไรน่าสนใจแล้วเรารู้
อืม ค่ะ
เราจะไม่ตกขบวนค่ะ เพราะฉะนั้นรายการของเราก็ไม่ทำให้คุณผู้ชมพลาดประเด็นข่าวสารด้วยเหมือนกัน ติดตามได้กับช่วงนี้เกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมคณะรัฐมนตรี ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ณ สหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัด ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายปฏิรูปภาคการเกษตร ซึ่งแนวทางสำคัญ คือลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และยกมาตรฐานคุณภาพสินค้าเกษตร ให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบอุปกรณ์การตลาดและเงินทุนให้กับสหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัด ได้แก่โรงรวบรวมน้ำนมดิบมาตรฐานปลอดภัย กำลังการผลิต หกสิบ ตันต่อวัน โรงงานผลิตอาหารสัตว์ขนาด สามสิบ ตันต่อวัน เงินทุนเพื่อดำเนินโครงการธนาคารโคนมทดแทนฝูง เพื่อสนับสนุนให้สหกรณ์ก่อสร้างโรงเรือนและอุปกรณ์การเลี้ยงเป็นฟาร์มโคนมรวมของสหกรณ์เพื่อนำลูกโคจากสมาชิกมาเลี้ยงจนตั้งท้อง ก่อนจะขายคืนแก่สมาชิกนำไปเลี้ยงเพื่อรีดนมจำนวน สี่จุดเก้าห้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังได้มอบเอกสารสิทธิ์ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้กับเกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อย ราย ในพื้นที่ แปดร้อยห้าสิบ ไร่ โดยมีผู้แทนของเกษตรกรมาเป็นผู้รับมอบแทน ซึ่งการสนับสนุนให้เกษตรกรได้มีที่ทำกิน ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม รวมทั้งสร้างโอกาสเข้าถึงบริการของรัฐ และมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น กรมส่งเสริมการเกษตรจัดงานชุมนุมยุวเกษตรกรและที่ปรึกษาเกษตรกรระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า กรกฎาคม ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม นายสมชัยชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่าการจัดงานชุมนุมในครั้งนี้ได้กำหนดรูปแบบของการจัดชุมนุมคือ I'm proud to be a โฟร์ เอช เออร์ โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ รายจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด มีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกถึงความสำคัญของการดำเนินงานมาอย่างยาวนานกว่าหนึ่งทศวรรษ และสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มยุวเกษตรกร สร้างแรงจูงใจและกระตุ้นจิตสำนึกรักการเกษตรด้วยกลุ่มยุวเกษตรกรต้นแบบทั้งนี้นายอำนาจมรพันธ์ อดีตยุวเกษตรกร ปัจจุบันได้เป็น smart farmer ได้เล่าถึงความภาคภูมิใจและความสำเร็จจากการที่ได้เป็นหนึ่งในยุวเกษตรกรให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้ฟัง เพื่อเป็นแรงผลักดันในการเป็นยุวเกษตรกรต่อไปในอนาคต
คืองานชุมนุมยุวเกษตรกร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเราจัดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน หนึ่งถึงห้า กรกฎาคมนี้ กิจกรรมในงานเนี่ยจะมีหลายหลากหลายกิจกรรมมากมายนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการมีการนำเสนอนิทรรศการที่เกี่ยวกับการเฉลิมพระเกียรติที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาเยาวชนเกษตรยุวเกษตรกรทั้งในถิ่นทุรกันดารและยุวเกษตรกรในโรงเรียน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะมีการนำเสนอผลการดำเนินงานของยุวเกษตรกรทั้ง เก้า เขตทั่วประเทศนะครับในหลายแนวคิดด้วยกันนะครับเป็นแนวคิดเรื่องการเกษตรสีเขียว เกษตรอินทรีย์ แนวคิดการสร้างยุวเกษตรกรสร้างความมั่นคงในอาชีพ เพราะหลักของการเป็นยุวเกษตรกรก็คือต้องเรียนรู้จากการลงมือทำ
ยุวเกษตรกรปัจจุบันนะครับถ้าถ้าตอนนี้ยังมียุวในโรงเรียนด้วยแล้วก็ผมก็ยังสนับสนุนแล้วก็ไปสอนแล้วก็มาพามาดูงานที่บ้านถ้าเราเรียนจบไปแล้วถ้าเราทิ้งการเกษตรเมื่อไหร่เราก็เข้าโรงงานเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงแต่ถ้าเราทำการเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่มั่นคงเพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องๆหรือยุวเกษตรกรเนี่ยอย่า อย่าอย่าให้อาชีพการเกษตรเป็นทางเลือกสุดท้ายอยากจะเป็นทางเลือกต้นๆเพราะว่าสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้ได้
นางชนัญชิดาบรรเลงจิต Young Smart Farmer อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ผู้เพาะพันธุ์และจำหน่ายไส้เดือน ปุ๋ยมูลไส้เดือน สร้างรายได้ให้กับครอบครัวหลายหมื่นบาทต่อเดือน โดยเทคนิคการเพาะพันธุ์ คือจะต้องดูแลเรื่องความชื้น ใช้มูลวัวมูลไก่เป็นที่อยู่ ใช้เศษพืชเป็นอาหาร ด้วยเทคนิคนี้ทำให้ตัวไส้เดือนมีความยาวกว่า สามสิบ เซนติเมตร ด้านการตลาดมีการจัดส่งทั่วประเทศ ทั้งนี้นางชนัญชิดายังกล่าวเพิ่มเติมว่าความสำเร็จนี้เกิดขึ้นจากความพยายามและค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมอ ซึ่งการเข้าร่วมกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดสมุทรสงครามนั้น ทำให้ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างเพื่อนเกษตรกร และยังมีพี่เลี้ยงที่คอยสอนเทคนิคทั้งทางด้านวิชาการและการปฏิบัติอย่างถูกต้อง อย่างกรมส่งเสริมการเกษตรอีกด้วยสำหรับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจมาเรียนรู้การทำปุ๋ยมูลไส้เดือนเพื่อลดต้นทุน สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage มูลไส้เดือนไส้เดือนตาหวาน
สวัสดีครับผมวุฒิไกรไทยประยูรนะครับเกษตรกรแปลงใหญ่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมขอเชิญชวนพี่น้องนะครับเกษตรกร ทั่วทั้งประเทศหรือภาคอีสานนะครับไปร่วมงานเกษตรไทยก้าวหน้าภายใต้ร่มพระบารมีนะครับผมณที่สวนลุมพินีนะครับ ก็กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็จะมีสินค้าเข้าไปร่วมนะครับพี่น้องแปลงใหญ่ จิ้งหรีดนะครับก็จะไปร่วมนะครับจิ้งหรีดแปรรูปนะครับมีน้ำพริกจิ้งหรีดมีจิ้งหรีดอัดกระป๋องนะครับแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีในส่วนของเรื่องข้าวข้าวเหนียวเขาวงนะครับข้าว จี ไอ นะครับซึ่งเป็นข้าวขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่เป็นข้าวเหนียวนะครับที่มีความหอมนุ่มอร่อยนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ มะม่วงนะครับส่งออกนะครับแล้วก็เรื่องของเห็ดแปรรูปนะครับเห็ดแปรรูปนี่ก็จะมีน้ำพริกมีเห็ด เป็นแหนมเห็ดนะครับมีเห็ดทอดกรอบนะครับเชิญชวนพี่น้องนะครับเกษตรไทยก้าวหน้าภายใต้ร่มพระบารมีนะครับขอก็ขอเชิญชวนนะครับผมยังไงก็ งานนี้เป็นงานที่ดีมากนะครับที่มีโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรได้มีพื้นที่เข้าไปร่วมขายสินค้าโดยเฉพาะนะครับสินค้าของเกษตรนะครับกลุ่มแปลงใหญ่และพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็จะไปเจอกับกลุ่มของ Young Smart Farmer ด้วยนะครับผมที่เป็นหัวคนรุ่นใหม่ที่ก้าวหน้านะครับที่จะมา ต่อยอดนะครับเป็นบุคคลกำลังสำคัญต่อไปในอนาคตที่จะทำให้เกษตรไทยได้ก้าวหน้านะครับภายใต้ร่มพระบารมีอย่าง จริงๆนะครับผมเชิญชวนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ
ที่บริเวณตลาดผลไม้เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ นายพิพัฒน์ เอกภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเปิดตลาดผลไม้จำหน่ายสับปะรดห้วยมุ่น เพื่อแก้ปัญหาราคาผลผลิตสับปะรดตกต่ำ เพื่อเป็นการรณรงค์กระตุ้นการซื้อขายสับปะรดให้บรรลุเป้าหมายในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ถึงกรณีที่มีการนำเสนอข่าวว่าราคาสับปะรดตกต่ำอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบสตางค์ซึ่งไม่เป็นความจริง ทำให้พ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสกดราคา สร้างความเดือดร้อนแก่เกษตรกรเป็นอย่างมาก ทั้งนี้สับปะรดห้วยมุ่น มีรสชาติหวานฉ่ำ เนื้อหนานิ่ม สีเหลืองอมน้ำผึ้ง ตาตื้น รับประทานแล้วไม่แสบคอไม่กัดลิ้น ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า จี ไอ ผลผลิตจะออกมากในช่วงเดือนกรกฎาคม ประมาณ ห้าหมื่น ตัน ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งเป้าในการช่วยพี่น้องเกษตรกรขายผลผลิตกว่าร้อยละสี่สิบ โดยผ่าน เจ็ด มาตรการ อาทิ การขอความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน ช่วยรับซื้อสับปะรดแห่งละหนึ่งตัน จัดสถานที่จำหน่ายสับปะรดในจังหวัดอุตรดิตถ์ สี่ จุด เพื่อเร่งระบายผลผลิตวันละไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ตัน และประสานเครือข่าย ช่วยกระจายผลผลิตไปยังสาขาต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งมาตรการดังกล่าวจะสามารถช่วยพยุงราคาสับปะรดได้ที่กิโลกรัมละ สี่ถึงสิบ บาท ตามเกรดของสับปะรด
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะไปติดตามความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางที่เขาเกิดการรวมตัวรวมกลุ่มกัน
ค่ะ
แต่ว่าเขารวมตัวกันแล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้ากับเปิดโลกยาง ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ